ให้เสียงภาษาไทยโดย NirunTv DUALITY เรื่องราวต้นกำเนิด
ในที่สุดกว่าจะมาถึงกันนะ
เราตรวจพบเสียงปืน เธอเจอสไปร์หรือยัง
ฉันคิดว่าเจอแล้วนะ
อยู่ใกล้กันไว้เตรียมอาวุธให้พร้อม
ฉันเกิดมาพร้อมอยู่แล้ว
ทางนี้
Hey, take a look.
มันกำลังขโมยเรดิไนท์จากสิ่งแวดล้อม เราจะหยุดมันยังไง
I'm on it.
เธอต้องมีเรดิคอร์เป็นแหล่งพลังงานความร้อน
เดี๋ยวฉันจัดการเอง
ฟินิกซ์เดี๋ยว
ยกมือขึ้นให้ไว <laughs> นายน่าจะได้เห็นหน้านายตอนนี้นะ อะไรวะ
มาเร็วเข้า จะแหล่งพลังงานไหม
นี่
เร็วเข้าเร็วเข้า
ให้ตายเถอะพลังงานไม่พอ
มันต้องผ่านความร้อนสูงมากก่อน
ส่งมานี่เลย โอ้
ฉันไม่คิดว่ามันจะได้ผลจริงๆนะเนี่ย
จริงเหรอคราวหน้าบอกพวกเราก่อนก็ดีนะว่ามา
สายปลอดภัยแล้ว เรากำลังกลับ
นั่นหนุ่มใหญ่เหรอบอกเขาทีว่าครั้งนี้ฉันอยากได้คำตอบ
นายมีปัญหาอะไรอีกงานนี้ไม่มีที่ติเลยนะ
ฟินิกซ์เห็นภาพสะท้อนในกระจกแล้ว
ทำไมพวกเขาหน้าตาเหมือนเราแล้วเขาจะเอาเรียนเดนไนท์ของเราไปทำอะไร
ฉันจะไปคุยกับบริมสโตนได้เวลาเล่าทุกอย่างให้นายฟังแล้ว
VALORANT เฮ้ยโยเรามีปัญหาแล้วอะ
เราเหรอ นายนั่นแหละทำงานที่พัง
ถามจริงเหรอ งานเธอง่ายจะตายเจ๊เธอรู้ใช่ไหมว่ามันแห่กันมายกทีมอะ
เราเองก็มีทีม